สมอโอเค เดี๋ยวพี่แจ้งในกลุ่มเอง โอเค สวัสดีค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลค์นะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เพจลิขิต เพจใหญ่ โอเค พี่กี้บอกว่าแทดโพสโชว์ผลงานหน่อย วันนี้มากับน้องแทดนะคะ แล้วก็เซลนุชนะคะ อยู่สาขา ลิขิตชีวัน ให้น้องฝาก 3 สาขาก่อน น้องเงียบเลย แป๊บนึงนะคะ โอเค ค่ะ อยู่
ค่ะ
กับเราสองคนเนาะวันนี้แดดแรงนะคะ
ค่ะ
มากับน้องแพทนะคะ มาเป็นคู่หูคู่ใจนะคะ วันนี้พี่กี้ติดภารกิจสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้เซลนุชนะคะ จะพาดูรถ Mercedes-Benz
ค่ะ
Mercedes-Benz แหมพูดเร็วเลยนะ Mercedes-Benz 2 คันนะ เป็นแบบทรง SUV นะคะ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้พอรถหลักล้านนะคะ อยู่ที่เรานะคะโอ้โห หายไปเป็นล้านนะคะ น้องแพทถ้าสนใจนะคะนี่น้องแพทว่าเดี๋ยวจะดูไว้สักคันหนึ่งนะคะ เลือกได้เลยคันไหนนะคะ แต่ต้องจ่ายเงินด้วยนะ จัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะเนี่ยก่อนที่เราจะพาเข้าไปดูรถนะคะ แดดร้อนมากนะคะ เดี๋ยวแนะนำสาขาที่เราไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สาขาลิขิตชีวันเป็นสำนักงานนะคะ ติดกับถนนนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ผ่านเข้ามานะคะก็จะเห็นเลยนะคะ มีรถทั้ง BM นะคะรถตู้ฮุนไดนะคะ ทั้ง Ford Titanium เข้าใหม่นะคะ อันนี้ปีใหม่เลยนะคะ ลูกค้าขา BM นะคะมีนะคะ ไม่ได้ยินใช่ไหมโอเค อ่ะ ได้ยินเนาะโอเคค่ะนะคะ รวมถึง m ิ X นะคะ Isuzu m ิ X ของเราเพิ่งเข้าใหม่เหมือนกันนะคะ 930,000 กว่าบาทนะคะ หากใครตามหารถแบบไหนนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ สาขาสันผีเสื้อนะคะ ทางไปสวนสมโภชเนาะทางนั้นจะมีรถมากกว่า 200 คันเลยนะคะ มีกระบะเก๋งเก๋ง 5 ประตูนะคะ ใครที่ตามหารถแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามแอดมินกันได้ สาขาเทพปัญญานะคะ ติดอยู่กับตรงข้ามเทพปัญญาเหมือนกันโรงพยาบาลนะคะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลติดกับถนนใหญ่มี 2 โซน ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ มีรถมากกว่า 30 คันเหมือนกันนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ โอเค อันนี้ได้ยินเนาะเอาโอเคค่ะ ได้ค่ะ ในโซนของด้านหน้าของเรานะคะ มีรถนะคะมากกว่า 30 คันเลยทีเดียวนะคะ นี่ สาขาลิขิตชีวันนะคะ วันนี้นะคะมีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของเราก่อนเนาะ2คันนะคะ วันนี้มี2สีนะคะ มีสีดำแล้วก็สีเทานะคะ สีดำนี่เพิ่งเป็น New In รถเข้าใหม่เลยนะคะ นี่ตัวเบนซ์ของเราทรง SUV นะคะ วันนี้นะคะ อยู่กับ GLA 250 นะ โอ้โห อยากได้สักคันหนึ่งไหมคะ
ถ้ามีตังค์ <laughs> จัดแน่นอนค่ะ
ถ้ามีตังค์ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ไปก่อนทำอาชีพอะไรคะนี่เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ
ป้าบอกว่า FC ซื้อกับเซลแท็บครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็น FC นะคะ ใครที่อยากได้รถแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวแอดมินนะคะ จะเข้าไปตอบแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็นัดหมายเข้ามาดูรถนะคะ เพราะว่าเรามี 3 สาขานะคะ ก็แจ้งกันมาก่อนเนาะว่าอยากมาดูคันไหนนะคะ อยากจะมาดูเบนซ์นะคะ 2 คันนี้ก็จอดอยู่ที่สาขาพรีเมียมของเราเลยนะคะโอเค ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเปิดด้วยคันที่คันสีดำนะคะ อยู่กับเราตรงนี้ก่อนเนาะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวแจ้งราคาค่าตัวกันเลยไม่พูดอะไรละ นะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ คันนี้อยู่ที่ 1,200,000 นะคะ 90,000 บาทนะคะอยากใครที่อยากจะผ่อนนะคะ ผ่อนได้เลยคันนี้จัดเต็มนะคะ ฟรีดาวน์นะ ออกรถ0 บาทนะคะงวดละ 21,000 บาทนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ คันนี้เป็นปี 62 นะคะ เป็นปี 62 ทั้งคู่นะคะ มีความแตกต่างกันได้สี แล้วก็เดี๋ยวพาดูทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในทั้งคู่เลยนะคะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ เป็นรุ่นนะคะ ในรุ่นแต่ง AMG Dynamic มาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ด้านหน้าของเขานะคะนี่มาเป็นให้มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในรุ่นท็อปเนาะ รุ่นปีผลิต 2018 นะคะ ทุกคนค่ะนี่ มาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ นี่ไฟหน้านะคะมาเป็นแบบ LED นะคะ High Performance นะคะ ทั้ง ด้านหน้านะสวยงามมากเลยนะคะ เป็นตัวไฟแล้วก็กระจังหน้าของเขาเนาะด้วยของ GLA นะคะนี่มาให้นะคะเป็นความตัดโครเมียมนะคะ หน้า โอเค ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับไฟด้านข้างนะคะ ตรงกระจกนะคะนี่แล้วก็เขาเรียกว่าตัวสเกิร์ตด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ก็เป็นชุดแต่งของ AMG นะคะสวยๆเลยนะคะล้อแม็กนะคะนี่ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะนี่สเกิร์ตด้านหลังนะคะให้มานะคะเซ็นเซอร์กะระยะมีให้นะคะถึง 4 จุดด้วยกันเลยนะคะ กำลังดูว่ากล้องเขาอยู่ตรงไหน
ซ่อน
ซ่อนใช่ไหม มีซ่อนกล้องให้ใช่ไหมแล้วก็
อันนี้เปิดฝาหน้าไฟฟ้า
นี่ โอ้ นะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะใครที่อยากหารถนะคะนี่ทั้งฟังก์ชันนะคะออปชันแล้วก็รถสวยขนาดนี้นะคะไม่ต้องเปิดเองแล้วเนาะเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะเบาะสามารถพับได้นะดูส่วนของด้านหลังนะคะนี่สะอาดสะอ้านนะคะใหม่กริปนะคะแล้วก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะนะคะนี่ แล้วเราก็ปิดนะคะคุณผู้หญิงค่ะนี่เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ สวยงามค่ะโอเคมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ นี่ สำหรับด้านในนะคะนี่แต่งมาให้เป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนังสลับกับ
เบาะหนังสลับกับผ้าเขาเรียกว่า
ผ้ากำมะหยี่
ผ้ากำมะหยี่เนาะ ด้วยความสวยงามนะคะเป็นเบาะนะคะปรับ นี่เดี๋ยวขอปรับ อ๋อตัวอันนี้เขาปรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้มี
อยู่ข้างๆนู้น ข้างนู้น
นี่
ข้างบน
ข้างบนอ๋อแล้วก็มีตัว set memory ให้นะคะเป็นปรับอ๋อทั้งผู้โดยสารแล้วก็เป็นผู้ขับนะคะปรับไฟฟ้านะคะเดี๋ยวขออนุญาต นะคะ
สตาร์ทรถเถอะจะหายใจไม่ออก
ตกแต่งภายใน โอเคได้ค่ะ
อยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห สีโอ้โหเย็นมากเย็นหรือยังคะเย็นแล้วเนาะด้านหลังเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะ
มีช่องแอร์ด้านหลังนะน้องแทดบอกว่าขึ้นมาเสร็จไม่ได้ถามหาอะไรเลยถามหาแอร์นะคะด้านหลังภายในนะคะโหดีไซน์สวยนะคะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะ นี่คันนี้นะคะให้มาเป็นตัวซันรูฟเปิดกันใช้งานนะคะ กดครั้งเดียวนะคะนี่เปิดได้เลยเปิด นี่การใช้งานนะคะออปชันนะคะมีให้นะคะนี่โอ้โหหรูหรานะคะนี่นะคะไม่ต้องเขาเรียกว่าเป็นการกดละครั้งไว้แล้วก็เปิดให้เลยนะคะทั้งบานนะคะโอเคในส่วนของด้านหน้านะคะนี่ แอร์เป็นแบบแอร์ออโต้เนาะปรับได้สามารถปรับสองฝั่งได้ไหมหรือว่าเลือกปรับ
ใช่เป็น Dual Air
เป็น Dual Air เนาะสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็มีนี่หน้าจอ touch screen นะคะออปชันเขาสวยงามหน้าจอเขา touch screen
ถ้าจริงถ้าชัดจริงหรือเปล่า
touch จริงหรือเปล่า ทัชจริง
ไม่ใช่ทัช
ไม่ใช่ทัชเดี๋ยวเราต้องดูเรื่องการใช้งานนะคะนี่
นี่อ๋อปรับนี่
การใช้งานนะคะ
เป็นกดปุ่มเอาของเขาจะมีความเป็นแมนนวลอยู่
อ๋อนะคะเป็นทัชปุ่มมาน้องบอกนะคะ
ทัชปุ่มใช่แล้ว
นะคะ MP3 USB AUX นะบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้นะคะบลูทูธโทรศัพท์เนาะรองรับนะคะ
ถูกต้อง เชื่อมต่อได้หมดเลย้
ได เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะนี่โอ้โห หรูหรามากเลยนะคะนี่เขาอันนี้ตัวปุ่มเชื่อมต่อกับหน้าจอไหมมี Navigator นะอันนี้ไงการใช้งาน กด เอามันต้องเชื่อมต่อ
ใช่ Navigator มันต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ก่อน
มันต้องเชื่อมต่อก่อนนะคะ
ต้อง
เลือกการใช้งานตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นปุ่มปรับโหมดเนาะ
ฮะ เลโทรด้วยนะ ใส่แผ่นซีดีได้ด้วย
ใส่แผ่น
จริง
ทรงคลาสสิก นะ
นี่ไงมีซีดีจริงด้วย นี่มีซีดีสามารถใส่ซีดีได้นะ
นะคะเป็นพวงมาลัยนะ multifunction นะคะการรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะในการใช้งานฝั่งขวาเนาะของ พวงมาลัยนะคะโอ้โหตัวก้านสวยของเบนซ์คือสวยอยู่แล้วนะคะหรูหราอยู่แล้วเขาดีไซน์มาหรูหราอยู่แล้วนะคะในเบนซ์เนาะแล้วก็ด้วยทรง
คือเขาเน้นความแบบหรูหรา
USB อย่างนี้นะคะเป็นด้านหน้า
SUV
SUV ด้านหน้ากว้างขวางนะ โอเคตื่นเต้นนะขายรถหลักล้านก็จะแบบนี้นะคะเซลล์นุชต้องขออภัยนะคะหากใครนะคะมีอะไรสอบถามนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยมีอะไรเพิ่มเติมนะคะบอกได้เลยนะ
คันนี้ ไมล์เท่าไหร่นะคะ
คันนี้น้องแทดบอกว่าคันนี้ไม่เท่าไหร่คันนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเช็คให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาด้วยไมล์ 52,000 โลค่ะน้องแท็กเข้ามาใหม่แบบนี้นะคะโอ้โหนี่ นะคะรถปี 62 นะคะไม่เพียง 52,000 โลนะคะ
ไม่น้อยมาก
ไม่น้อยมากนะคะ
ไม่น้อยมาก
การใช้งาน Paddle Shift นะคะมีมาให้นะคะในการเดินทางเนาะระยะไกลก็สามารถปรับเพื่อการใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่ สำหรับคนที่ชอบเล่นเกียร์ก็
ใช่
สบาย
ได้เลยเนาะโอ้โหดีไซน์เขาสวยอยู่แล้ววันนี้เราเปิดนี่การไฟอะไรครบพร้อมนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงรับประกันรถของเรานะคะการันตีได้เลย
แต่งหน้าส้มนิดนึง
นะดูหน้าห้องเครื่องกันสักหน่อย นะคะ หน้าห้องเครื่องมันจะมีตัวเปิดด้านล่าง ได้ไหม โอเค โอเคค่ะนี่นะคะรถของเรานะคะการันตีนะคะรถสภาพดีนะคะใหม่เอี่ยมนะคะหน้าห้องเครื่องบอกเลยว่าใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะลูกค้าขาไม่มีชนหนักพังยับนะคะหรือว่าจมน้ำมานะคะตัวสติกเกอร์บาร์โค้ดของเบนซ์นะคะตัวนี้ยังอยู่นะคะนี่สังเกตได้เลยแผงข้างนะคะไม่มีเปลี่ยนมาเนาะคันหน้าเดิมนะคะแล้วคือทุกอย่างก็คือเดิมๆหมดเลยนะคะนี่ตัวฝากระโปรงเขานะคะ ใครที่สนใจนะคะแล้วก็ตอนนี้มีถึง2สีด้วยกันนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะที่สาขาลิขิตชีวันนะคะเข้ามาดูคันนี้ได้เลยนะคะส่วนลดไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวอยู่ด้วยกันยาวๆนะคะเดี๋ยวแจ้งส่วนลดและโปรโมชั่นสิทธิในการออกรถกับชาลีคามีให้แน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ โอเค นะคะสวยๆเลยคันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะคันนี้สีดำเนาะถ้าใครมานะคะ 1,290,000 บาทนะคะ แค่ทรงแค่ดีไซน์นี่ก็คือโอ้โหสวยสวยงามนะคะแล้วนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะหน้าตาเหมือนกัน คนละสีแฝดคนละฝาเป็นซองปิดกับกาสลองเอาไม่ใช่นะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบสีดำสีเทาก็เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าได้ลูกค้าไม่ชอบสีขาวเรามีสีดำลูกค้าชอบสีอะไรบอกเราได้เลยนะคะรถชาลีคามีให้เลือกมากกว่า200คันอันนี้บอกอยู่แล้วนะคะ จะบอกว่าไม่ดูด้านในไม่ดูด้านนอกก็ไม่ได้นะคะต่อให้จะเหมือนกันก็ดูหน่อยละกันเพราะว่าเรารับประกันนะคะ ออกรถกับชาลีคานะคะถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีนะคะส่งรถต่างจังหวัดให้ถึงกรุงเทพเลยอันนี้ป้ายเชียงใหม่นะคะส่งรถให้ถึงกรุงเทพนะคะสามารถเอาช่างข้างนอกนะคะเข้ามาตรวจเช็คได้นะคะลูกค้าคะหากไม่สบายใจลูกค้าต่างจังหวัดนะหากไม่สบายใจแต่ถ้าถูกใจทำจองนะคะซื้อสดนะคะเราส่งฟรีถึงหน้าบ้านหรือว่าถ้าใครจัดไฟแนนซ์นะคะเจ้าหน้าที่ก็ ทำสัญญาถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะอนุมัติเสร็จนะคะก็รับรถได้เลยนะคะโอ้โหอันนี้ก็คือใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวเบาะนี่คือสามารถพับปรับได้เลยใช่ไหม นี่อันนี้ตัว ชาร์จนะคะวันนี้ก็คือใหม่มากนะคะตัวพรมนะคะมีให้นะคะนี่นะคะ ฝาท้ายก็เดิมๆเลยนะคะด้วย เขา เรียกว่าปี 62 นะคะแต่คือด้วยความใหม่ขนาดนี้นะคะโอ้โหเป็นรถพรีเมียมที่น่าจับจองนะคะหากใครสนใจนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามา
อ๋อนี่ไงกล้องเขาอยู่นี่ไง
ดูกันได้ โอเค บอกกล้องให้ก็หน่อยเดี๋ยวบอกว่ามีกล้องนะแล้วอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนนะคะ โอเค สวยงามเหมือนกันนะคะ นี่ ไปด้านหน้ากันด้านในกันหน่อย นี่ เหมือนกันเลยนะคะความสะอาดใหม่มีเหมือนกันเลยนะคะบอกอย่างนี้ให้ละกันว่าถ้าออกรถกับชาลีคาร์นะคะเรานะคะตรวจสภาพตรวจนะคะรถนะคะก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะนี่แล้วก็เดือนนี้นะแอดมินนะคะบอกว่าแอดมินลงไปเนาะให้สิทธิพิเศษนะคะน้ำมันเต็มถังนะคะออกรถในเดือนนี้นะคะได้เลยนะคะน้ำมันเต็มถังนะคะไม่ว่าจะมาซื้อกับเซลล์ท่านไหนนะคะเซลล์ท่านไหนบริการนะคะแล้วก็เนี่ยโชว์โปรโมชั่นให้นะคะก็คือรับเต็มถังได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวบอก เมื่อกี้ 52,000 โลใช่ไหมคันนี้
ใครเปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ เราปิดประตูก่อน
นี่คันนี้นะคะคันสีเทานะคะจะวิ่งอยู่ที่ 96,000 โลนะยังไม่ถึงแสนนะคะโอ้โหก็คือ ปี 62 เนาะระหว่างสีดำกับสีเทานะคะลูกค้าสนใจสีไหนชอบสีไหนนะคะก็เข้ามาจัดสีนั้นได้เลยนะคะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะลองใช้งานระบบ เดี๋ยวจะหาว่านี่ ได้เหมือนกันนะคะทุกอย่างมีครบนะคะออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะมีการใช้งานนะคะ รถมีคุณภาพนะคะอันนี้คือยังย้ำให้กับลูกค้าชาลีคาเสมอเลยนะคะนี่โอเค ฟังก์ชันการใช้งานนี้ครบเลยนะคะหรูหราในตัวของ เบนซ์อยู่แล้วนะอันนี้อยากเปิดการใช้งานนะคะได้ไหม
อ๋อนี่
นี่นะคะด้านในมีที่ชงที่ชาร์จได้นะ
ไม่มันเป็นเขาเรียกอะไรอันนี้แก้วเฉย
ที่วางแก้วนะคะวาง ได้เนาะนี่
แบ่งวางแก้ว อันนั้นออกได้
นะคะ ได้เลยนะคะโอเคสำหรับคันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคาลดลงมาค่ะคันนี้ 1,190,000 บาทนะคะก็ลดค่างวดผ่อนลงมาหากใครนะคะสนใจที่อยากจะผ่อนยาวก็คือได้เหมือนกันนะคะต่างกันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาทอะต่างกันที่สีนี่ลูกค้าชอบแบบไหนก็เข้ามาจัดแบบนั้นนี่บอกอย่างนี้ดีกว่านะคะนี่ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะลูกค้าขาเข้ามาดูกันก่อนนะคะแล้วก็ปรึกษาได้นะคะออกได้ทุกอาชีพเน้นย้ำนะคะทุกรายอยู่แล้วนะคะขอแค่มีหน้างานตรวจสอบได้จริงนะคะอันนี้สำคัญเลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวนะคะลูกค้าที่มีเครดิตนะคะจัดเต็มฟรีดาวได้ไม่มีเครดิตก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวได้อันนี้เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ปรับนะคะได้นั่งทีนึงก็ใช้งานยาวเลยนะคะตอนนี้โอเคได้ค่ะ
สวยงาม
สวยงาม ถ้ามี
ได้อะครับ
ไม่ได้ปิดซันรูฟโอเคเดี๋ยวก่อน
อาจจะปิดอะไรก็ได้นะ
เราต้องสตาร์ทรถก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด สลูปก่อนนะคะ นี่
เดี๋ยวเราปิดก่อน ไป
เหมือนคันนี้จะมีกล้องให้ด้วย
มีกล้องหน้าให้ จริงๆเอาไม่มีเหรอ คันนี้ก็มี
กล้องตรงนี้ไม่มี
ใช่กล้องมันคนละแบบกัน
กล้อง
ค่ะ อ๋อ ตัวกล้องหน้าน้องบอกว่า present หน่อยนะคะ ใช่นะ มีกล้องหน้านะคะ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงด้านหน้ากระจกนะคะ คือให้ครบพร้อมอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ โอ้โห สวยนะคะ
เสื้อหน้าสี
มีเซ็นเซอร์ด้วยเนาะ ด้านหลังเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมด้านหน้านะคะ ก็มี4จุดด้วยกันนะคะ
เท่ากันเหมือนกัน
แทบจะไม่เห็นเลยเนี่ยซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงเซ็นเซอร์นะคะ หูสวยเหมือนกันเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากอีกทีนะคะ ปี 62 นะคะ รุ่นปีผลิต 2018 นะคะ คันสีเทาอยู่ที่ 1,100,000 1,100,000 นะคะ 29,000 บาทนะคะ ส่วนสีดำนะคะ นี่ราคาก็ห่างกันไม่เยอะค่ะ 1,290,000 บาทนะคะ ชอบสีไหนเข้ามาจัดสีนั้นได้เลยนะคะ ลูกค้า
มีลูกค้ามา
อ๋อมีลูกค้า วันนี้ลูกค้าชาวต่างชาติเยอะนะคะ วันนี้ลูกค้าชาวต่างชาติเยอะนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะคะ อยากจะรับรถนะคะ กลับไปใช้งานอันนี้ได้เหมือนกันนะคะ มีเซลล์ที่มีประสบการณ์ดูแลนะคะ ทั้ง โอเค พูดเลยนะคะ
พูดอะไรอ่ะ งงละ
ถ้าเรามีปัญหาอยู่ไหนบ้าง
ค่ะก่อนจะขอตัวลานะคะก็ ที่นี่นะคะเป็นสาขาลิขิตชีวานะคะจะอยู่ตรงแยกหนองจอมนะคะแล้วก็ของเรานะคะมีอยู่3สาขาตรงนี้เป็นลิขิตชีวันแล้วก็อีก2สาขาอยู่ที่สันผีเสื้อแล้วก็เป็นตรงเทพปัญญานะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาก็ลองทักแชทหรือโทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะเผื่ออยากจะเข้ามา ก่อนจะลานะคะเราลองทัวร์ดูร้านก่อนก็ได้ค่ะ มีลูกค้าเข้านะคะวันนี้ ค่ะ ข้างหน้าร้านดีกว่า ตรงนี้นะคะเป็นหน้าร้านของเรานะคะ ถ้าใครอยากเข้ามานะคะก็ อยู่ตรงเยื้องๆกับโรงเรียนต้นกล้านะคะ จบ
เขาบอกว่าแต่ละสาขาตรงไหนอะไรยังไง ไปยังไง
ตรงสาขานี้นะคะ เป็นตรงอยู่ตรงแยกลิขิตชีวันหรือแยกหนองจอมนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถพรีเมียมนะคะ ก็อย่างเช่นเบนซ์หรือ BM นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะคะ หรือถ้าใครอยากจะดูเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งรถเล็กๆนะคะ ให้ลองไปดูที่สาขาสันผีเสื้อนะคะ ส่วนถ้าเป็นสาขาตรงเทพปัญญาก็อาจจะมีรถนิดหน่อย แต่ถ้าอยากสนใจก็ลองโทรเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อาจจะประมาณนี้นะคะ ถ้าใคร สนใจจริงๆ ลองแวะเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ